แบบเป็นานบอกว่าอยากได้เดอุกคนมาได้มาจดบอกเล็กเป็นจำนวนไ่ถงนนรของรเจ้าได้มาของเล็กบรนโรนแท้จาก่ายนีเกินว่าการเป็นพระเจ้กเกินแล้วตอบรต่อให้ถึงเรืองเจ้าต่อให้ทระบอกมาต่อรา ปวดเดี๋ลองแวะมาดื่มน้ำสมุนไพรทางด้านนี้เลยเมื่อยก็แวะมาดื่มดูปวดขาเดี๋ยวมากืนดูเล่าเรื่อยนึร้อยบ่้ลไปซอยมาซอยนี้เวลานี้เราไม่คมเงดึงเอาเบาๆาสีสีนีมาลงม ขนม,มสองนี่ครับสายช่างครับมอ,ตอเตอร์นี่นี่ตัวเท่าไหร่พี่ัะนี่แหรอคะคันสอง อออืขอมใครอยากได้ใครากไดมาได้เลยครับน้องคอนะครับมาเตอร์เครื่องสะ้อผ้ครับปั่นไฟเดี๋ยวลองพี่เจ้าของร้านเทนให้ดูก่อน เนี่ยติดเลยต่อต่อพิดขั้วหรือเปล่านเนื้อไม่ง่ายเหลื่อหรือขาดไปแล้วหลด มันแรงไงพวกนี้มันแรงไงเนี่ยตามฟีดวันนี้ก็ต่อดได้โอดให้แล้วนี่เพ<า>ราะว่าไฟมันแรงพวกนี้ไฟแรงมากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์หลอดขาดชัวร์อืมนี่ครับว่าหลอดเรียบร้อยเพราะว่าไฟมันแรงแปะเดียวเมื่อกี้เพราะว่าไปแล้วไ,ไฟไฟแรงมากพวกนี้เนี่ยคึงหอดเนี่ยแค่ขยับนิดเดียวเองครับหมุนแล้วมอเตอร์หมุนแล้วไฟแรงมาก โอ้โหปวดมือครับเนี่ยครับสนใจมาได้ยครับวันนี้ครับเนี่ยร้านร้านน้องคอนครับต้องใช้ไปสองร้อยยี่สิบ